คาถาชินบัญชรฉบับย่อ คาถาศักดิ์สิทธิ์ที่สมเด็จพระพุฒาจารย์ โตพรหมรังสี พุทธคุณเด่นด้านป้องกันภัยอันตราย เสริมสิริมงคล เป็นเกราะแก้วคุ้มตัว สวดก่อนออกจากบ้าน ก่อนนอน หรือใช้เป็นบทนำก่อนสวดชินบัญชรฉบับเต็ม นิยมสวด 10 จบ โดยตั้งจิตให้สงบ ระลึกถึงพระพุทธคุณให้แน่วแน่
ชินะปัญชะระปะริตตัง มัง รักขะตุ สัพพะทา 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 ชินะปัญชะระปะริตตัง มัง รักขะตุ สัพพะทา